กลับมาที่หน้า LU Decomposition นะครับใน Excel ที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะ อันนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนโจทย์ให้เป็นโจทย์ล่าสุดของเราก่อนนะครับ โจทย์ของเราเนี่ยคือเรื่องการแก้ ระบบสมการนี้นะครับ เพื่อหาความเร่ง A กับแรงตึงเชือก T กับ R นะครับ ตัวระบบสมการเราคือตรงนี้นะครับ แล้วก็ค่าคงที่ด้านขวามือนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ อันนี้จริงๆอ่ะ คือตรงนี้ผมผูกสูตรไว้หมดแล้วแหละ นะครับ นะ ซึ่งมันก็จะแยก LU ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ผลลัพธ์เนี่ยจริงๆมันก็ออกมาแล้วด้วยนะ โอ้ย ล้นอยู่นะ เอ้าทำไมไม่ถูกแล้วเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ นี่มันถูกต้องไหมเนี่ยโจทย์เราเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ519เมันก็น่าจะถูกนี่นะ519216108ใช่ไหม5192108โอ้ อันนี้ อ่ะ ก็เนี่ยคือจริงผมผูกสูตรไว้เรียบร้อยแล้วแหละคำตอบมันก็ออกมาเรียบร้อยแล้วแหละนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวจะลองดูนะเดี๋ยวจะลองพิมพ์ใหม่ให้ดูกันแล้วกันนะ จะได้ไล่ตามกันทันนะครับแล้วก็ จะได้เข้าใจวิธีตามกันไปด้วยนะครับ จริงอันนี้มันเสร็จไปแล้วแหละ เดี๋ยวนะขอ copy ชีตนิดหนึ่ง โอเค อ่ะ เริ่มต้นวิธีนะครับ เราตั้งระบบสมการให้เห็นอย่างนี้ก่อนเลยนะว่า ax เท่ากับ c เนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เราจะเริ่ม step แรกก่อน step ที่เป็น decomposition นะครับ ก็คือ อันนี้เดี๋ยวผมวงเล็บไว้เลยนะ ว่าอันนี้มันคือ Kraus decomposition นะครับ นะครับ อันนี้เป็นวิธีการแยกตัวประกอบแบบ Kraus decomposition ก็คือ สมาชิกในแนวเส้นทแยงมุมของ L จะมีค่า ส่วนสมาชิกในแนวเส้นทแยงมุมของ U เนี่ย จะเป็น เลข1นะครับ ทีนี้ เราก็ LU คูณกันต้องได้ A ใช่ไหมเราก็เอาเมทริกซ์ A มาวางไว้ นะครับ ถัดไปนะครับเรา ถ้าของคุณนะ คุณอาจจะเปิดหน้านี้หน้านี้ไว้แบบคู่กันก็ได้นะครับ หน้านี้นะ อันนี้นะ ที่ว่าอะไรคูณอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าจะเปิดหน้านี้แล้วไล่ตามกันไปก็ได้นะครับ ผมไล่อย่างนี้นะ อย่างสมมติอันนี้ใช่ไหม ถ้าเราจะหา L11 นะครับ ให้เราดูในตำแหน่ง A11 นะว่าเกิดจากอะไรนะครับ A11 เกิดจากอะไรนะ เกิดจากแถวนี้ใช่ไหมครับ ตะแคงมาคูณกับแถวนี้กับคอลัมน์นี้ใช่ไหมครับ ซึ่งเราจะพบว่ามันก็คือ L11 คูณกับ 1 เท่ากับ 100 เลยใช่ไหมเพราะ L11 ก็คือ 100 เลยนะครับ อันนี้ก็ตรงไปตรงมานะครับ L11 ก็คือเท่ากับ A11 ไปเลยนะครับ เพราะว่าตำแหน่งอื่นคูณกันมันก็เป็น 0 ถัดไปเราจะหา L21 นะครับ L21 ก็ให้ไปดูว่า A21 เกิดจากอะไรนะครับ A21 เกิดจากแถวนี้นะครับ ตะแคงมาคูณกับแถวนี้นะครับ ซึ่งเราจะพบว่ามันก็จะเหลือแค่เทอมแรกเทอมเดียวใช่ไหมเพราะเทอม2เทอม3เนี่ย มันคูณกับ0คูณกับ0เนี่ยนะก็ทิ้งไปได้เลย เพราะฉะนั้นเราก็จะพบว่า A21 เนี่ย มันก็ เกิดจาก L21 คูณกับ1ใช่ไหมแล้วก็บวก0บวก0ใช่ไหม เพราะฉะนั้น L21 ก็คือ50เลยนะครับ ก็คือ A21 ไปเลยนะครับ A31 ก็เช่นเดียวกันนะ L31 ก็เช่นเดียวกันนะครับ ดูจากตำแหน่ง A31 ว่าเกิดจากอะไรนะครับ A31 นะเกิดจากอันนี้ใช่ไหมครับ ตะแคงมาคูณกับอันนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ว่า A31 กับ L31 นะมันคือเลขเดียวกันเลยนะครับ เพราะเลขอื่นมันเป็น0เป็น นี่คือตัวแรกนะครับ ทีนี้ ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ย พอเราหาสมาชิกของคอลัมน์แรกของ L เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นอันจบรอบภายในเป็นหนึ่งอันนะครับ พอขึ้นรอบภายในอันถัดไปเนี่ย ก็คือคราวนี้เราไปหาสมาชิกในแถวแรกของ U บ้างนะครับ เราไปหาสมาชิกในแถวแรกของ U เนี่ยก็คือ ตำแหน่งนี้เป็น1ไปแล้วนะครับ ส่วน U 1 2เกิดจากอะไรนะครับ U 1 2จะมีโทษ U 1 2จะมีค่าเท่าไหร่นะ ให้ไปดูว่า A 1 2เกิดจากอะไรนะครับ A 1 2เกิดจากอะไรครับ A 1 2เกิดจากสิ่งนี้ใช่ไหม ตะแคงมาคูณกับสิ่งนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะพบว่ามันเท่ากับ L 1 1คูณ U 1 2นะครับ ต้องเท่ากับตำแหน่งนี้นะครับ มันก็คือสิ่งนี้ เห็นไหม ส่วนตำแหน่งอื่นมันก็เอา0ไปคูณเอา0ไปคูณจบนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือเทอมเดียวคือ L 1 1คูณ U 1 2เท่ากับ A 1 2ตรงนี้นะครับก็คือตัวนี้นะ เห็นไหมผมก็ไปลิงก์อันนี้มา เพราะฉะนั้นถ้าเราจะหาว่า U 1 2มีค่าเท่าไหร่เนี่ย ก็แค่ย้ายเอา L 1 1ไปหารด้านขวาใช่ไหมครับ เห็นไหม ก็คือเอาด้านขวาตั้งใช่ไหมแล้วก็ L 1 1มาหารนะครับ ซึ่ง L 1 1เราก็หาได้จากรอบเมื่อกี้นะครับ นึกออกไหมครับ ถัดไป เราจะหาตัวนี้นะครับ U 1 3ว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับ อยากจะหา U 1 3ก็ให้ไปดูว่าตำแหน่ง A 1 3เกิดจากอะไรนะครับ A 1 3เกิดจากอะไรครับ เกิดจากแถวที่1ของ L นะครับ พลิกมาคูณกับคอลัมน์ที่3ของ U ใช่ไหมก็จะได้ค่าของ A 1 3นะครับ ผมก็ตั้งสมการอย่างนี้ครับ เนี่ยตำแหน่ง A 1 3ก็คืออันนี้ อ๋อเดี๋ยวตรงนี้คูณกันใช่ไหมไอ้เลขศูนย์เลขศูนย์ตรงนี้ใช่ไหมครับ มันจะพลิกมาคูณกับศูนย์อันนี้กับศูนย์อันนี้มันสองตัวนี้ไม่มีความหมายอะไร สมการก็จะเหลือแค่ L 1 1คูณกับ U 1 3ต้องเท่ากับตำแหน่ง A 1 3นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือสมการนี้นะครับ และตรงนี้ก็คือผมก็ไปอิงกับตำแหน่ง A 1 3เพราะฉะนั้นอยากจะหาว่า U 1 3มีค่าเท่าไหร่ก็แค่ย้าย L 1 1ไปหารด้านขวาใช่ไหมครับ ก็คือสิ่งนี้ เนาะ เอาด้านขวาเอาไว้ใช่ไหมครับ แล้วก็ย้าย L 1 1ก็คือมีค่า100นี่ย้ายไปหารนะครับ ก็ได้0ไป โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้น คอลัมน์นี้จบละเอ้ยแถวนี้จบละ ก็เป็นอันจบรอบย่อย ไปอันหนึ่ง พอจะขึ้นรอบย่อยอันใหม่ก็มานี่ครับ มาคอลัมน์ที่2ของ L บ้างนะครับ เหมือนเดิม อยากจะหา L 2 2ใช่ไหม L 2 2ก็ให้ไปดูว่า A 2 2เกิดจากอะไรนะครับ A 2 2เกิดจาก แถวนี้นะครับ ตะแคงมาคูณกับแถวนี้เอ้ยกับคอลัมน์นี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันต้องเท่ากับ L 2 1คูณ U 1 2บวกกับ L 2 2 บวกกับ 0นะครับ ต้องเท่ากับลบ1นะก็เลยเขียนมาเป็นแบบนี้นะครับ L21 U12 บวก L22 เท่ากับลบ1นะครับลบ1ก็คือตำแหน่ง A22 เพราะฉะนั้น เราอ่ะหาค่า L21 อ่ะ มาได้แล้วนะครับU12 เราก็หาได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือ L22 อ่ะที่ยังไม่รู้แค่ตัวเดียวนะครับ เราก็แค่ ตั้งสมการเสร็จปุ๊บก็ย้ายข้างสมการใช่ไหมครับ เพื่อแก้หา L22 ออกมา L22 เกิดจากอะไร เกิดจาก ลบ1แล้วก็ย้ายไอ้ L21 U12 มาลบ ต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับโอเคไหม ลบ1ใช่ไหม ลบด้วย อะไรอะ L21 ใช่ไหมคูณกับ U12 ใช่ไหม นะครับ ได้เท่าไหร่ก็ทดไว้นะครับ ถัดไป L32 บ้างนะครับ L32 ก็ให้ไปดูว่า A32 อ่ะเกิดจากอะไรนะครับ A32 เกิดจาก แถว 3 ของ L ใช่ไหมครับ คูณกับ คอลัมน์ที่ 2 ของ U นะครับ เราก็จะได้ว่าเท่ากับ L31 คูณ U12 บวกกับ L32 คูณ 1 บวกกับ 0 นะครับ ต้องเท่ากับตำแหน่งนี้นะครับ เราก็เลยเขียนออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ ทีนี้ L31 เราก็รู้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ U12 นะครับ เราก็รู้แล้วคือตรงนี้นะครับ ก็เหลือแต่ I32 ที่ไม่รู้ค่าก็แค่แทนตัวเลขย้ายข้างจบนะครับ อันนี้ก็จะเกิดจาก เอา U ตั้งใช่ไหมแล้วย้าย L31 U12 มาลบออกนะครับ ก็จะได้ L32 ละนะครับ โอเค อันสุดท้ายอย่าง อันถัดไปนะครับ ก็คือ ย้ายมาหาค่าของโรที่ 2 ของ U บ้างนะครับ อันนี้ก็เหลือแค่ตำแหน่ง U23 ที่ต้องหาค่าใช่ไหมก็ไปดูว่า A23 เกิดจากอะไรนะครับ A23 ก็เกิดจาก แถวนี้นะครับ ตะแคงมาคูณกับคอลัมน์นี้นะครับ ก็จะได้ตำแหน่งนี้นะครับ คูณกันได้อะไรนะ L21 คูณ U13 ใช่ไหมครับ บวกกับ L22 คูณ U23 ใช่ไหมครับ บวกกับ L เอ้ยเอาใหม่นะ L21 คูณ U13 ใช่ไหม L22 คูณ U23 ใช่ไหมแล้วก็0คูณ1ก็ได้0นะครับ จะต้องเท่ากับตำแหน่งนี้ นะครับ ผมก็เลยเขียนออกมาเป็นแบบนี้ได้นะครับ L31 U13 L32 U23 นะครับบวก L33 เท่ากับ เฮ้ย อ๋อผมยังไปไม่ถึงนะผมยังอยู่ตรงนี้อยู่ L21 U13 นะครับ L22 U23 นะครับ ต้องเท่ากับ1นะ เพราะนั้นอยากจะรู้ ตอนนี้อะไรรู้ค่ามาแล้วบ้างเนี่ย L21 รู้แล้ว U13 รู้แล้วนะครับนี่ L21 รู้แล้ว U13 รู้แล้วนะครับ L22 ก็รู้แล้ว U23 คืออันที่เราต้องการหานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ย้ายข้างธรรมดาเลยเนอะเอา1ตั้งใช่ไหม ย้าย L21 U13 มันลบนะครับ เสร็จปุ๊บก็เอา L22 ไปหารตลอดอะไรอย่างนี้นะ ก็จะได้ U23 ออกมา ก็มาเหลือสมาชิกตัวสุดท้ายคือสลับกลับมาเป็น คอลัมน์3ของ L บ้างนะครับ ตำแหน่ง L33 ก็ต้องไปดูว่า A33 เกิดจากอะไรนะครับ A33 เกิดจากโรนี้ใช่ไหม คูณกับคอลัมน์นี้นะครับ เนาะ L31 U13 L32 U23 บวก L33 นะครับ ต้องได้-1นะครับ เนาะ ไอ้สี่ตัวแรกนี่รู้ค่ามาหมดแล้วจากรอบต่างๆนะครับ ก็เหลือแต่ I33 เนาะย้ายข้างเสร็จปุ๊บได้เท่านี้นะครับ เราได้สมาชิกครบทุกตัวแล้วนะครับสำหรับ L กับ U นะก็จะได้เมทริกซ์ LU มาเรียบร้อยนะครับ สังเกตว่า รอบหลังๆอ่ะรอบถัดๆไปพวกนี้นะครับ รอบถัดๆไปพวกนี้นะ มันก็จะอาศัยรอบที่ได้อาศัยค่าตัวแปรจากรอบ ก่อนหน้านะครับ โอเคไหมครับ พอเราได้ LU เสร็จปุ๊บทำไงต่อครับ ก็ทำ forward นะครับ forward ก็คือ จะพิมพ์ใหม่ก็ได้นะ หรือว่าจะไม่พิมพ์ใหม่ก็ได้นะเนี่ยลองดูก็ได้ ผมยกเอา A มาใช่ไหมเอ้ยยก L มานะครับ คูณกับ D ต้องได้ C ใช่ไหม C นี่คือค่าคงที่ด้านขวามือของสมการใช่ไหม เราแทนค่าเดินหน้านะครับ forward เพราะว่า เนี่ยเราจะหาค่าจากสมการนี้ได้ก่อนนะครับ สมการนี้คืออะไรนะ คือ เอาอันนี้ตั้งใช่ไหมครับ ตะแคงมาคูณไอ้นี่ใช่ไหมต้องได้เท่ากับเท่านี้ใช่ไหมครับ ทีนี้ตำแหน่งของตัวนี้คูณกับไอ้นี่ก็เป็นศูนย์ตำแหน่งนี้กับไอ้นี่ก็เป็นศูนย์ใช่ไหม ต้องเท่ากับอันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็แค่ เอาตัวนี้ตั้งใช่ไหม อ๋อมันเท่ากันเลยนี่ถูกไหม d1 คูณกับ100เท่ากับนี้อ๋อแล้วก็เท่ากับไอ้นี่หารด้วย ย้ายไอ้นี่มาหารนะครับ ก็ได้เท่านี้นะครับ พอเรารู้ d1 ปุ๊บเราไปบรรทัดที่2ครับ เดี๋ยวเราจะหา d2 ได้เนาะ d2 ไอ้ d2 เท่ากับเท่าไหร่นะ ก็หาจากสมการนี้นะครับ พลิกตะแคงมาคูณกับตัวแปรใช่ไหมต้องเท่ากับค่านี้นะครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้น d2 เกิดจากอะไรนะครับ d2 ก็เกิดจากเอาไอ้ตัวนี้ตั้งใช่ไหมครับ เอาตัวนี้ตั้งใช่ไหม ผมย้ายเอา อะไรอ่ะเอาตำแหน่งเนี้ยครับ คูณกับ d1 อ่ะ นะมาลบออกนะครับ แล้วทั้งหมดนี้ก็หารด้วยสัมประสิทธิ์ที่ย้ายข้างไปหารนะครับ ก็ได้เท่านี้นะครับ d3 ก็จะหาต่อไปได้อีกนะครับ เพราะว่า d3 หาจากไหนนะ หาจากสมการนี้นะครับ เอาไอ้นี่ คูณไอ้นี่ใช่ไหมต้องเท่ากับไอ้นี่ใช่ไหม ถูกไหมครับ อันนี้คูณอันนี้เท่ากับอันนี้นะครับ เพราะนั้น d1 d2 รู้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะหา d3 ได้นะครับ d3 เกิดจากอะไรอ่ะ ก็เกิดจากขวามือใช่ไหมครับ แล้วเราก็ย้าย ไอเนี่ย คูณ d1 กับ ไอ้นี่ คูณ d2 อ่ะมาลบออกนะครับ แล้วทั้งหมดนี้ก็หารด้วย ตัวสัมประสิทธิ์หน้า d3 ที่ย้ายมาหารตลอดนะครับ โอเคก็จะได้เท่านี้เนาะพอเราได้สมาชิกของ d ปุ๊บนะครับ ก็ ไป step 3นะครับ ไป backward substitution backward substitution ก็คือแทนค่าถอยหลังนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะหาค่าของ ตัวแปรตัวสุดท้ายได้ก่อน ตัวแปรสุดท้ายคืออะไรนะครับ ก็ ดูสมการนี้ ดูสมการนี้นะครับ คูณกับอันนี้นะ ต้องได้อันนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่า0คูณ x 0คูณ y 1คูณ z เท่ากับ 12 เพราะฉะนั้น z ก็คือค่าเท่านี้เลยนะครับ โอเคไหม ถัดไป y ล่ะ จะหาค่า y ต้องดูสมการนี้นะครับ อันนี้อุ้ยอันนี้นะครับ ตะแคงมาคูณกับอันนี้ใช่ไหมต้องได้เท่านี้นะครับ อ่ะ ได้เท่าไหร่ ก็0คูณ x 1คูณ y นะครับ เท่ากับไอ้นี่คูณ z นะไอ้จุด663อะไรตรงนี้นะครับ คูณ z ต้องเท่ากับ28 เพราะฉะนั้นผมก็แค่เอา ตัวนี้ตั้งใช่ไหม แล้วก็ลบด้วย ตัวนี้คูณกับ z ใช่ไหมครับ ย้ายไอ้ตัวนี้คูณกับ z มาลบออกนะครับ z คือตัวนี้นะครับย้ายคูณกับ z นะครับ ก็ได้เท่านี้เนาะ แล้วพอรู้ y กับ z ก็จะถอยไปหา x ได้นะครับ x เกิดจากอะไรนะครับ x ก็ต้องหามาจากสมการนี้นะครับ นี่คูณกันได้เท่านี้นะครับ ก็คือ เรารู้ y กับ z แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเกิดจากด้านขวาตั้งใช่ไหมครับ ลบด้วย สัมประสิทธิ์ตัวนี้คูณ d2 นะครับ เอ้ยคูณโทษทีคูณ y นะครับ แล้วก็ลบด้วย ตัวนี้คูณ z นะครับ ก็เท่ากับ x นะครับ ก็เป็นอันได้คำตอบเรียบร้อยนะครับ จากวิธี LU decomposition นะครับ เช็คอีกทีดิคำตอบตรงกันไหม 4.8 37 12 นะครับ โอเค เป็นอันเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือ LU decomposition นะก็ ไปซ้อมมือสักครั้งสองครั้งเนี่ยก็รู้เรื่องแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีแต่ อะไรอะมีแต่คูณกันนะครับ ซึ่งจะบอกว่าอันนี้อาจจะดูว่ามันจะต้องเดี๋ยวไปหา d ก่อนแล้วค่อยย้อนกลับหา x อะไรเงี้ยคือมันจะดูเยอะแต่ว่า ถามว่าถ้าคำนวณด้วยมือแล้วอะ โอกาสจะผิดพลาดอะน้อยมากเลยนะ เพราะมีแค่การคูณเมทริกซ์นึกออกไหมครับคุณลองนึกเทียบกับ วิธี Gauss elimination กับ Gauss Jordan นะครับ อันนั้นคุณต้องแบบ อะไรอะ ต้องมีการ ปรับตัวเลขหน้า ตัวแปรโดยการเอาตัวเลขอะไรไม่รู้คูณตลอดสมการ แล้วแถมต้องเอาไปทดไว้ข้างนอกก่อนนะ แล้วค่อยยกออกมาลบ แล้วก็ค่อยได้ผลลัพธ์เพื่อเดินหน้าตาม step ไปเรื่อยๆ แต่อันนี้ติดตามง่ายมากนะ เพราะว่ามีการคูณเมทริกซ์เท่านั้นนะครับ มันไม่ได้แบบต้องโหหารตลอดทั้งสมการ เอาตัวเลขเหมาะสมมาคูณได้ตัวเลขชุดชั่วคราวมาชุดหนึ่งต้องยกออกไปลบออก เพื่อจะปรับตัวเลขให้เดินหน้าในรอบต่อไปอะไรเงี้ยโอ้อันนั้นอาจจะ ถ้าคำนวณมือโอกาสผิดเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าคำนวณมือด้วย LU นะ สบายมากไม่ผิดหรอกนะครับ ยังไงก็ผิดยาก โอเคนะครับผม ตัว basic ของ LU จะจบประมาณนี้ ถัดไปที่เราจะพูดต่อก็คือว่า เดี๋ยวจะลองทำการแยกตัวประกอบอีก 2 แบบให้ดูนะครับ คือแบบ Doolittle กับแบบ Cholesky นะครับ แล้วก็ปิดท้าย LU ด้วยการลองทำให้ดูว่า LU สามารถหา สมาชิกของ เมทริกซ์สัมประสิทธิ์ได้ด้วยนะครับ ทำยังไงนะครับ